ทุกคนครับ ก่อนหน้านี้ผมไปเก็บลูกนกมาเป็นนกปลาหลอดหัวสีเขม่าครับ เป็นเอ่อนกที่ตกมาจากรังครับ อ่า ผมไม่รู้ว่า จะให้ทุกคนดูได้ยังไง เพราะฉะนั้นก็นี่อ้าวไปไหนแล้ว นี่นะครับก็คือน้องกาแฟ หันมามองกล้องด้วยน่ารัก อาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะผมถ่ายตอนดึกๆ และเมื่อกี้ มีพี่แม่บ้านของเพื่อนบ้านผมครับ เขา ทำการเอ่อเอานกที่เขาเจอตกเนี่ยมาให้ซึ่งมันเป็นนกที่ผมอยากได้มานานมาก แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เลี้ยง เขาคือนกกระจอก ตรงนี้สว่างนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นไฟกก เออไม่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 น้องผมจะยกออกมาแล้ว
ไม่แค่ขยับ
นี่ครับก็คือกรงของน้อง ทุกคนเห็นไหม หรือว่าผมควรกลับกล้องให้ทุกคนดูดี ผมจะ กลับกล้อง นี่นะครับ อาจจะเห็นแค่หัวน้องนะ เพราะน้องตัวเล็กมากเลย ผมว่าถ่ายจากมุมบนนะ เอาล่ะทุกคนเห็นกันหรือยังครับ ก็ ต่อไปเนี้ยผมจะพยายามดูแล ถ้าเกิดว่า น้อง เป็นอะไรขึ้นมาหรือว่ามีอะไรอัปเดต ผมจะ ถ่ายคลิปอัปเดตลงให้ทุกคนนะครับ แล้วก็ <coughs> สำหรับน้องกาแฟเนี่ยน่าจะรอดชัวร์แล้ว เพราะว่าน้องแข็งแรงสุดๆเลยครับ แล้วก็บินได้แล้วด้วยครับ ก็เก็บเก็บมาเออเก็บไว้ เก็บมาตั้งแต่เมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงน้องมานะครับ เกือบเกือบเดือนแล้วนะที่เก็บมาไม่น่าใช่หนึ่งเดือนอะผมว่าน่าจะเกือบเกือบเดือนมากกว่า
ไปกินข้าว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกิน เอ่อ น้องเรียกไปกินข้าวเมื่อกี้โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องมายุ่งนะครับกับ อะไรกับข้าวเตี้ย คือตอนนี้ผมจะอธิบายสถานการณ์ให้นะครับว่า <coughs> น้องกาแฟหรือว่า
ตัวน้องเปียก
นกที่ผมเก็บได้เมื่อไม่นานมานี้นะครับ เขาเอ่อแข็งแรงแล้ว แล้วก็เอ้ย ทำไมตะกร้าเขาถึงตกลงมาเย่โอ้ย ห่วย ตกใจหมด
มาเดี๋ยวถือกล้องให้
อุ้ย ไม่ไม่ไม่มีนาไม่ต้องถ่ายน้องกาแฟนะ เจ็บเจ็บเจ็บอ้อย อ้อย เอ้าใครวางกล้องผมไว้เนี่ย เฮ้ยใครเอากล้องผมไปวางอ่ะ น้องสาวหรือเปล่า ตัวดีเลยนะน่ะ โอเค เอ้ย แป๊บนึงนะทุกคน น้องเขาเออเออใส่มือผมเดี๋ยวผม กลับมาแล้วครับทุกคน
ขอดูการ์ตูนนะกินข้าวได้ไหม
<laughs> น้องคุยกับแม่ โอเคครับทุกคนก็คลิปเนี้ยผมก็แค่จะบอกว่าผมมีลูกนก ที่เก็บมาเนี่ยสองตัวแล้ว และผมจะบอกทุกคนนะว่าผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าสักวันหนึ่งผมจะต้องมาเลี้ยงไอ้ตัวพวกนี้
น้องน่ารักมากเลยอะนกกระจอกอะ
ผมก็ไม่คิดหรอกนะถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เอามาเลี้ยงเนี่ยเขาจะเป็นยังไง ผมก็แค่เลี้ยงเพราะอยากช่วยนั่นแหละ แต่ผมไม่รู้ว่าการช่วยผมมันจะทำให้น้องตุยหรือเปล่า แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ผมจะอัปเดตให้ถ้าเกิดมีอะไร ถ้าเกิดน้องตุยขึ้นมาผมก็จะถ่ายคลิป แต่อาจจะไม่รู้นะ ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปแต่ว่า ก็อาจจะอัปเดตให้ แต่ถ้าเกิดว่า น้องแข็งแรงหรือว่าบินได้ ผมก็จะถ่ายคลิปอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเจ้าน้องกาแฟหรือว่านกประหลอดที่ผมเก็บมาเนี่ยก็แข็งแรงแล้วนะ เรียกเขานกพิจาริวก็ได้นะครับญาติๆกัน แล้วก็ น้องนกกระจอกที่เก็บมา อุ้ย ปิดไฟเขาทำไมนี่นะ แล้วก็น้องนกกระจอกเขาก็แข็งแรงแล้วนะครับ น้องสาวอยากออกกล้องหรือเปล่า อยากออกกล้องหรือเปล่า
ไม่
คุณแม่ นี่คือคุณแม่นะครับ ยิ้มแป้นเลย แล้วก็เอ่อ ตอนนี้นะครับ
เออ
ผมก็จะ โอ๊ยโอ๊ยน้องสาวเอาไฟมาให้อะไรเนี่ยอ้อ ไม่ได้เสียบตา เสียบตาคุณผู้ดูไหมเนี่ยเสียบตามาก เอาเอาไปเก็บ เอาไปเก็บเลย
นี่
เอาไปเก็บเลย
อันนี้คือเบอร์เบาสุดแล้ว
ขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่า น้องเอาไฟมาจ่อมือถือ โอเค ทุกคน ก็มีแค่นี้แหละนะครับที่ผมจะพูด
เดี๋ยวงานแม่เตรียมข้าวแล้วเดี๋ยวมากิน
เฮ้ย ก็มีแค่นี้แหละ ทุกคนที่จะพูดในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ จะบอกแค่นี้แหละ ว่า ฝากฝากติดตามผมด้วย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าคุณชอบวิดีโอของผม บ๊ายบายครับ
ทำไมไม่บอกเขาว่าฝากกดไลค์
เออกดปิดยังไงเอ๊ะบ๊ายบาย